แบรนด์สาธุครับเกิดจากความฝันคืออยากกลับบ้านครับอยากมาอยู่บ้านหลังจากเรียนจบไม่อยากไปอยู่ที่ไหน ความฝันวัยรุ่นเนาะอยากแบบคิดว่าเรียนจบแล้วเรามีความรู้ขึ้นนะครับตอนนั้น <laughs> เรียนจบแล้วเรามีความรู้อยากปิ๊กมาพัฒนาบ้านเนี่ยครับใช้ความรู้ที่มีแบบพัฒนาบ้านให้แบบ ชุมชนเนาะชุมชนมีการแบบสร้างรายได้ให้กับชุมชน มาเป็นครูอัตราจ้างครับพอครูอัตราจ้างเขาก็ทำในสิ่งที่เขาเชื่อนะครับทำอย่างแบบอย่างถึงที่สุดเลยครับ พอทำเสร็จแล้วเขารู้สึกว่า โหเราทะเลาะกับผู้คนเลยครับหมายความว่าเขายังบักแก่งพอเขายังบักเก่งพอที่จะพลิกมาอยู่บ้าน เสร็จแล้วก็ มาสมัครงานมูลนิธิไทยรักป่าครับ แล้วพัฒนาในส่วนที่เขาคิดว่าจะเนี้ยเขาพลิกมาอยู่บ้านได้อย่าง เข้มแข็งครับคิดว่าติดอาวุธกับตัวเก่าเนาะในการทำงานกับชุมชน ในช่วงนั้นแบงค์ทำตะข่ายดักฝันครับเป็นเครื่องรางของอีเดแดงไปขายอยู่ในเมืองโอ้ตอนนั้น <laughs> มันเหนื่อย แบงค์ต้องทำกุ๊กกระบวนการเลยครับแต่พอมาทำเสื้อผ้าสาธุครับก็สบายขึ้นเพราะมีคนช่วยหลายคนนะครับ เป็นคนแบบชอบใส่เสื้อผ้าเหมือนคนอื่นนะครับแล้วก็ชอบ มาหู้ตัวทีหลังครับตอนว่าเรา ชอบเสื้อผ้าที่บ่มีฟอร์มบ่มีแพทเทิร์น ฝ้ายและกัญชงครับมันจะมีความเป็นตะปุ่มตะปำเส้นไม่สม่ำเสมอกันนะครับเราเห็นแล้วเรารู้สึก ว่ามันมีชีวิตนะครับรู้สึกหลงรักมัน สาธุครับบ่ได้เชื่อเรื่องความสมบูรณ์แบบเราเอาเชื่อเรื่องของความงามที่หลากหลายความงามที่แตกต่าง สาธุครับเน้นงานทางภูมิปัญญาและก็ธรรมชาติครับรวมเข้าด้วยกันเนาะส่วนใหญ่แล้วเพิ่นจะใจเส้นใหญ่โรงงานบวกเส้นใยมือเงี้ยครับแต่สาธุพยายามที่จะใจกลับไปสู่แบบความดั้งเดิม วิธีการทอก็ทอแบบดั้งเดิมจะทอแบบร่วมกับพี่น้องม้งและกับพี่น้องกะเหรี่ยงครับแล้วก็ไตครับมี3ชาติพันธุ์ที่เราทำงานร่วม อูกับแฟนเนาะตั้งแต่คบกันแรกๆแล้วครับ ว่าถ้าคบกับแบงค์จะไม่ได้ไปอยู่ในเมืองนะครับเพราะแบงค์อยากมาอยู่บ้าน จากแม่อยู่ในเมืองบ่ยอมปิกบ้านเหมือนกันครับ แม่ก็น่าจะเห็นแล้วว่าแบงค์สามารถอยู่บ้านได้แล้วก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นๆได้ครับแม่ก็เลย ยอมปิกมาอยู่ด้วยกันที่บ้านครับ